ปาดเบิ่งเห็ดพี่ค่ะ คุมบักใหญ่เลยค่ะ คุมบักใหญ่เลยพี่ มันแค่นี้ได้หมู่นี่แม่นเหมือดหมู่นี่ ใหญ่นะค่ะ ดอกแบบว่า สมบูรณ์เต็มที่คักค่ะ สมบูรณ์เต็มที่คักเลย ใหญ่คักใหญ่คักงามคัก เดี๋ยวกลับไปตากค่ะ กลับไปตากกลับไปตาก กลับไปตาก ไปฝาก ทางเมืองไทยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ขอนแก่นเด้อ ขอนแก่นเด้อมาหาแม่ขวัญเด้อยามแม่ขวัญกลับบ้าน เดี๋ยวแม่ขวัญแจ้งอีกเที่ยนึงเด้อค่ะว่าสิกลับยามใดแต่ว่า พอซั่นได้บ่ซั่นได้มีโปรแกรมอยู่ค่ะ แต่ว่ากลับแน่ๆล่ะค่ะ บ้านเนาะ จังได๋ก็กลับล่ะค่ะบ้านมา บักหลายคักแน่ค่ะ หลายคักแน่หลายคักแน่พี่ ดอกบักใหญ่พี่ค่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะพุ่นดอกหนึ่ง หมกกกไม่เกกอยู่พุ่นค่ะ ใหญ่คักค่ะดอกเห็ดย่ำเนี่ย พุ่น พี่ค่ะ ใหญ่คักใหญ่คัก ใหญ่คักงามคักพุ่นแม่ เอาหาขาเลยขาด แม่ขวัญก็ได้ ถือกโศกจักหน่อย ค่ะ พุ่นค่ะพุ่น เพียแม่นเมิดค่ะพุ่น ดอกบักใหญ่นำมื้อนี่ มื้อนี่ แม่นเมิดแม่นเมิด พี่ไหมค่ะบักใหญ่ค่ะ บักใหญ่เลย นี่ค่ะ บักใหญ่บักงามค่ะบักใหญ่บักงาม ใหญ่งามคักใหญ่งามคัก มื้อนั้นแม่นหมดเลยค่ะนั่นน่ะแม่นหมดเลย เพีย เอา หมดกล้องคอยกับหัวด่วน นี่ค่ะ แม่นหมดแม่นหมดดอกใหญ่นำค่ะ ดอกใหญ่นำ โอ้พี่ ได้หมดได้หมด งามคัก งามคักงามคักพุ่นแม่นหมดเลยค่ะพุ่น แม่นไปหมด แม่นไปหมดค่ะเห็ดแม่ พวก บักหลาย หลายคัก มื้อนี้ มื้อนี้แม่นหมด เพีย โอ้ยปาดขา กระดอกกระเดียพุ่นค่ะ แม่นหมดค่ะมื้อนั้น มื้อนั้นมื้อนั้นแม่นหมดมื้อนี้ หมู่นั่นหมู่นี่แม่นหมดค่ะหมู่นั่นหมู่นี่แม่นหมดเลย โอ้ย เห็ดบักหลายบักหลาย จ้ะ หันทางพายทางพี่ก็180,000เต็มคู่แล้วทั้งนี้ น่ะ เต็มคู่แล้ว ดอกก็บักใหญ่บักงามค่ะ ดอกใหญ่ดอกงามค่ะ ขาก็ยาวๆ ใหญ่ๆงามๆขายาวๆค่ะเพิ่น นะ งามค่ะค่ะงามงามงาม อันช่วงนี้มันใหญ่เต็มที่ค่ะ โตเต็มวัยใหญ่เต็มที่แล้ว มันก็เลย พุ่น งาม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  เต็มคู่แล้วเต็มคู่แล้ว หลายค่ะ ขาก็ยาวๆ พุ่น มันนี่ดอกใหญ่ๆค่ะ นี่ดอกใหญ่เด้อพี่ อุ้ย ใหญ่ๆงามๆ ใหญ่ๆงามๆใหญ่ๆงามๆพี่ก็ แม่นหมดค่ะหมู่นั้น หมู่นั้น พี่แม่นหมดค่ะโอ้เห็ดหลายคัก หลายคักพี่น้อง หลายหลายค่ะ มาเก็บเห็ดกับแม่ขวัญค่ะม่วนม่วน ม่วนกุ๊บ ม่วนกุ๊บม่วนกุ๊บ ม่วนกรุบม่วนกรุบเพีย แม่นมื้อนี้ก็แม่นเห็นบ่ เพีย พาดเบิ่งดอกเห็ด เบิ่งดอกเห็ดแม่ขวัญ โพดเกินโพดเหลีย เพีย เบิ่งเนี่ย งามคักสมบูรณ์คักค่ะช่วงนี้ พี่ค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ งามคัก สมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ ค่ะ เห็ดเต็มคุแล้ว พุ่นค่ะ พุ่น พุ่น อย่า พี่ พี่ แม่นหมด พุ่น มาเกิกไม่เกกแม่นหมดค่ะ เห็ดดำ เทิงหลาย เทิงใหญ่ ครับ มื้อนี้แม่นหมดหมด แม่นหมด แม่นหมดพี่ เห็นบ่ คณะหนึ่ง พี่ งามคอลอนแคลนอยู่ค่ะ งามคัก งามคัก ทั้งพุ่นกับแม่นได้นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นบ่ เพิกหญ้าขึ้นมาอยู่นี่ โอ้ย ทั้งงามทั้งหลายค่ะ นี่เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ งาม งาม งามคัก งามคัก งามแน่ แค่นักๆ ค่ะ มา ค่ะ เต็มคุแล้วค่ะนะ พี่ค่ะ บักคักบักแน่พี่ เฮ้ย มีไปหมด มีไปหมด เนี่ย ขาน้อยๆ อย่างนี้ซุ่มนี่ ถ้าดอกมันใหญ่แล้วสมบูรณ์ สมบูรณ์ดีอยู่ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ย หาขาดขอด ขาดคอหลัว แม่ขวัญก็ได้ ตามสไตล์เลย ตามสไตล์เลย ขาดคอหลัวแค่เลย ดอกบักใหญ่พี่ นี่ อันนี้ก็ดอกบักใหญ่ค่ะเนี่ย มา ดอกบักใหญ่ ใหญ่คัก พี่ค่ะ มา เปีย เดี๋ยวเบิ่ง ขาก็ยาวๆ ใหญ่ๆ นี่ค่ะ นี่ว่ะ พี่ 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 ใหญ่ๆ งามๆ ค่ะ โอ้ ขาใหญ่คักค่ะ ใหญ่กว่าขาแม่ขวัญอีก ตัว <laughs> ตัว เต็มคุแล้วค่ะทั้งหมด อันนี้มันเห็ดดำนะค่ะ อันนี้เห็ดพิษ เห็ดพิษ เห็ดพิษนี่เห็นปะ หัวก็สิใกล้ๆกันอยู่แต่ว่าขาทางในนี่เห็นปะ บ่คือกันเลยนะคะ เห็ดพิษเด้อค่ะนี่เห็ดพิษ กำลังขึ้นหลายแข่งกับเห็ดดำเฮาเลยค่ะ ระวังนะจ้ะ เห็ดดำเฮา นี่ มา เปีย มาเยอะเยอะ เยอะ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  เห็ดดำงามค่ะ งามงาม ขายาวยาว หัวขาดพร้อม ข่อยเฮ็ด หัวขาด ขอรอ เต็มคู่แล้วค่ะ อันนี้เห็ดที่แม่ขวัญตากไว้เห็นไหมคะเนี่ย แห้งแล้วเนี่ย เห็ดดำค่ะเนี่ย ที่เกลี่ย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 ไว้มื้อนั้นนะคะ มื้อที่แม่ขวัญลงตากเห็ดน่ะ แห้งแล้วเนี่ย นะคะ แห้งดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาเบิ่งเห็ดเหลือง อันนี้ก็เห็ดเหลืองค่ะเนี่ย เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองก็แห้ง บอกที่เกลี่ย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 มื้อนั้น แห้งเรียบร้อย เห็ดเหลือง เห็ดดำสองถาด เห็ดเหลืองสองถาด เดี๋ยวเอาเห็ดใหม่มาตากนำค่ะ ค่ะ ของมื้อนี้เดี๋ยวก็มายายตากค่ะ โอ้ เปียกเปียกค่ะ ก็ยายๆกัน ยายบางๆค่ะ มันสิได้ เดี๋ยวมาใส่อีกถาดหนึ่ง สิได้บ่เน่า ยายบางๆ ยายบางๆ ยายมันทับกันเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิเสีย เสียก็เสียดายเห็ด ยายบางๆ ค่ะ